อาร์มสตรองและฟรีนสโรชาจันกิมฮะค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เชื่อมั่นว่าวันนี้นะคะทุกทุกท่านจะได้ร่วมพูดคุยกันนะคะที่บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองสบายๆแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะต้องขอกล่าวสวัสดีและต้อนรับท่านภูมิธรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็รวมถึงเบกกี้ด้วยและน้องฟรีนด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลย อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะโดยเฉพาะแฟนคลับรวมถึงทุกท่านที่อยู่ที่นี้นะคะว่า วันนี้ เราได้ต้อนรับศิลปินดาราคนรุ่นใหม่นะคะโปรไฟล์ระดับโลกมาร่วมงานในงานในพิธีเปิดงานนะคะ Thailand Local บี ซี จี Plus Expo หลายคนทราบกันดีนะคะว่าทั้งน้องฟรีนและก็รีเบคก้าติดอันดับอินฟลูเอนเซอร์ที่สร้างมูลค่าทางสื่อนะคะจากงาน Cannes Film Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แน่นอนว่านอกจากจะสร้างชื่อเสียงนะคะให้กับประเทศไทยแล้วนะคะ แน่นอนว่าได้สร้างมูลค่าทางสื่อนะคะมากถึง สี่จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท และน้องเบกกี้นะคะติดอันดับ ห้า ของอินฟลูเอนเซอร์ที่สร้างมูลค่าสื่อมากที่สุดใน Instagram นะคะมีผู้ติดตามถึง สามล้านสี่แสน follower แล้วด้วยนะคะ และน้องฟรีนติดอันดับที่ หก มี follower นะคะ สามล้านเจ็ดแสนนั่นเอง ท่านภูมิธรรมคะต้องขออนุญาตนะคะให้ท่านภูมิธรรมได้กล่าวแสดงความยินดีนะคะกับนักแสดงทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาที่นี่ประกบกับดาวรุ่งผมเป็นดาวหมองไปเลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องฟรีนน้องเบกกี้นะครับ เพราะว่าเราอยู่เป็น star เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้รับความสนใจ สามารถติดอันดับโลกได้ติดอันดับ ห้า และอันดับ หก นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ถือว่าเราได้แสดงศักยภาพของคนไทยนะครับ เราสามารถใช้ความรักนะครับ ความนิยมนะครับ ความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กับคนอื่นแล้วตอบสนองกลับมา สามารถที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สำคัญระดับโลก แล้วจะสามารถใช้บทบาทตรงนี้ทำอะไรให้กับเกิดประโยชน์กับประเทศชาติได้มากขึ้น ก็ต้องแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับทั้งสองฝ่าย และก็อยากให้ทั้งท่านร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยครับ
แฟนคลับก็ใจชื้นเลยนะคะ ท่านภูมิธรรมคะ นี่ถือว่าเป็นมิติใหม่ของทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ที่เราได้มาจัดงานนะคะ แล้วก็เข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้น ใจกลางสยามสแควร์แบบนี้นะคะ อยากที่จะให้ท่านภูมิธรรมนะคะ ได้ แสดงความความรู้สึกนะคะ กับบรรยากาศในการจัดงาน Thailand Local BCG Plus ในครั้งนี้ แล้วก็ช่วงนี้เป็น Pride Month ค่ะ เรามาร่วมกันเฉลิมฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียมด้วยกันนะคะ ท่านภูมิธรรมอยากฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่เชิญได้เลยค่ะ
ก็ ช่วงของวันนี้นะครับเป็นเดือน Pride Month นะครับเป็นเดือนของความหลากหลายทางความรัก นะครับความรักมีได้ทุกรูปแบบนะครับทุกส่วนถ้าเริ่มต้นจากจิตใจที่ดีแล้วก็จิตใจที่ให้ความรักกับผู้คนให้ความรักกับคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สอดรับกับที่ประเทศไทยนะครับสนับสนุนความหลากหลายทางเพศความหลากหลายทุกสาขาเคารพในความเป็นมนุษย์ของทุกคนเราเชื่อว่าความรักแต่ละที่ไม่สามารถมีอะไรเปรียบเทียบได้สามารถเป็นดีเป็นเด่นในตัวของความรักนั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ผมถือว่าประเทศไทยเรากำลังติดลำดับ ต้นๆของโลกที่เปิดให้มีโอกาสที่เปิดเผยสามารถที่จะแสดงความเป็นมนุษย์ของตัวเองสามารถใช้ความรักที่บริสุทธิ์ของตัวเองในการที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนกับคนทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้น กระทรวงพาณิชย์วันนี้เรารู้ว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้เราเคารพในความเป็นมนุษย์กันมากขึ้นนะครับเราสามารถใช้ความเป็นมนุษย์ความรักของเราเนี่ยไปเอื้อประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสาธารณชนและกับประเทศชาติได้ กระทรวงพาณิชย์เริ่มต้นปีนี้ตั้งแต่ผมเข้ามาประมาณถึงตอนนี้ก็ประมาณปีเศษๆนะครับ จริงๆเรื่องโลกสมัยใหม่เนี่ยน้องฟรีนน้องเบกกี้เนี่ยเขาเปิดโลกได้เร็วกว่าเขาทันใจเข้าใจจิตใจของวัยรุ่นมากกว่านะครับพวกเราอยู่ในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราเฝ้าดูการเติบโตและการสร้างบทบาทของแต่ละท่านเนี่ยนะครับไม่ใช่มีแค่ท่านไม่ใช่มีแค่น้องฟรีนเบกกี้เท่านั้นยังมีอีกหลายคนมีไมค์อโปมีคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดนะครับเพราะนั้นเรามาเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเออบทบาทเหล่านี้สร้างสรรค์เขามีคนติดตามทีเป็นล้านล้านคนเขาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเสนอสินค้าอะไรสักตัวหนึ่งก็มีความหมายแล้วก็ที่สำคัญอยู่ที่จิตใจของน้องๆเขาด้วยนะครับและจิตใจของน้องๆเขารู้สึกว่าเขาอยากทำประโยชน์โดยใช้บทบาทของเขาที่มีซึ่งสามารถที่จะทำให้มันเกิดอะไรต่างๆได้มากมายวันนี้เป็นรูปธรรมนะครับในการที่น้องทั้งสองเนี่ยได้เข้ามาร่วมมือกัน เอาสินค้าชุมชนสินค้าจากท้องถิ่นสินค้าจากชาวไร่ชาวนาในเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับมามีโอกาสได้แสดง เข้าใจว่าบูธต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เสียค่าเช่าบูธนะครับกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการเพื่อจะเปิดช่องว่างเพราะว่าทุกวันนี้สิ่งที่มีปัญหาคือคนขาดโอกาส เพราะนั้นโอกาสเนี่ยเป็นตัวคำพูดสองคำเล็กๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับคนที่ยังขาดแล้วถ้าเขาได้เหล่านี้ไปเนี่ยเขาจะใช้สิ่งนี้เนี่ย ทำให้ชีวิตเขามีความหมายทำให้ความหมายของชีวิตเขาสามารถก่อประโยชน์ให้กับคนต่างๆได้มากมายเพราะนั้น วันนี้กระทรวงพาณิชย์เริ่มที่จะทำตัวเองให้ทันสมัยก้าวให้ทันโลกสามารถเปิดแพลตฟอร์มในการค้าใหม่ๆสามารถใช้คุณค่าของน้องๆที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สำคัญสำคัญมาดำเนินการนะครับในการที่จะช่วยให้สินค้าชุมชนก้าวข้ามไปสู่ระดับโลกได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังจะพยายามทำและก็ทำอย่างเต็มที่ วันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกที่กระทรวงพาณิชย์ทำ เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่เรากำลังทำเป็นตัวอย่าง กระทรวงพาณิชย์ทำมาอีกหลายๆเรื่องนะครับนะครับไทเฟกไทอนุก้าติดอันดับโลกทั้งนั้น วันที่ผมเอาน้องๆมาหรือเอาที่เอามาโปรมาเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เป็นกระทรวงที่มีอายุประมาณเป็นร้อยปีแต่เราไม่สามารถทำให้เราเป็นที่รู้จักของทั่วโลกภายในค่ำคืนได้เหมือนกับที่น้องๆเข้ามาร่วมงานกับเรา จากการที่ดึงน้องๆเขาเข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ยเราสามารถ เป็นที่สนใจของชาวโลกติดอันดับหนึ่งเอ้ยไม่ใช่อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของหลายประเทศแล้วก็ เข้าใจว่าแพลตฟอร์มของเราก็ติดอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับในคืนนั้นนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นการสะท้อนศักยภาพของน้องๆของเราทุกคนกระทรวงพาณิชย์ทำหน้าที่ค้าขายครับเราก็จะพยายามเอาทุกอย่างเพื่อจะดึงสินค้าชุมชนในท้องถิ่นออกมาสู่โลกให้ได้มากที่สุดแล้วปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยน้องๆเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราสามารถก้าวข้ามไปได้มากอันนี้ต้องถือโอกาสขอบคุณน้องๆแล้วก็เรียนเชิญนะครับวันนี้ ผู้ประกอบการที่มาเนี่ยเป็นชาวชนบท เขาขายของอยู่แล้วในงานโอท็อปงานอะไรแต่เป็นงานพื้นบ้านๆแต่เขามาเปิดงานนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเขาที่เขาอยากจะเอาสินค้าของเขามาเพื่อให้แมทช์กับคนที่เป็นวัยรุ่นทั้งหลายนะครับแล้วก็ครั้งนี้การเจริญเติบโตครั้งนี้หรือการเรียนรู้ของเขาครั้งนี้จะเป็น ต้นทุนเบื้องต้นในการที่จะทำให้เขาก้าวเข้าไปสู่สินค้าระดับโลกได้เพราะฉะนั้นงานนี้เราว่าคาดหวังความสำเร็จแบบนี้น่าจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแล้วก็ในอีกข้างหน้าขออนุญาตใช้เวลานี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงประมาณต้นเดือนกันยายนเราจะจัดอินฟลูเอนเซอร์นะครับในการที่จะมาถ่ายทอดขายของต่างๆนะครับมีแพลตฟอร์มระดับโลกก็มาร่วมในการนั้นด้วยมีของจีนอยู่ห้าสิบกว่าอินฟลูเอนเซอร์มีของเกาหลีมีของไทยนะครับแล้วก็มีของต่างชาติหลายๆที่เราจะให้งานนั้นเป็นงานที่เปิดแพลตฟอร์ม ลู่ทางการค้าสมัยใหม่ โดยมีน้องๆเหล่านี้ช่วย เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องที่เดินไปมาเนี่ยครับ น้องไม่ได้นะอาจจะต้องเป็นลูกเป็นหลานนะเพราะผมอายุมากแล้ว ก็อยากให้ท่านมาเรียนรู้มาร่วมกัน แล้วก็ใช้ศักยภาพของท่านสะท้อนให้ผู้ประกอบการเขาได้รู้ว่าถ้าจะเข้ามาเปิดตลาดใหม่ เพื่อให้มีส่วนร่วมในการที่ใช้ความต้องการในการซื้อสินค้าให้เกิดประโยชน์กับชุมชนและก็เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนด้วยก็โอกาสนี้อยากให้พี่ท่านท่านทั้งหลายมาช่วยกันทำงาน แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองและก็น้องอีกหลายคนที่จะมาช่วยทำให้งานนี้มีสีสันและให้เป็นประโยชน์ต่อที่ชาวไร่ชาวนาชาวไร่ชาวนาจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนในการที่จะขายขายสินค้าของเขา ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านภูมิธรรมค่ะ เพื่อความหลากหลายอย่างเท่าเทียมและเพื่อโลกที่ยั่งยืนกับกระทรวงพาณิชย์นะคะ มาฟังเสียงจากศิลปินทั้งสองท่านกันบ้างดีกว่า แอบบอกนะคะพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านด้วย ว่าทั้งน้องเบกกี้และน้องฟรีนเองเนี่ยนะคะ มีความตั้งใจที่จะนำสินค้านะคะบางรายการในงานนี้แหละ Thailand Local บี ซี Plus ไปช่วยโปรโมทในซีรีส์ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าพลาดนะ ใครที่อยากรู้ว่าจะเป็นชิ้นไหนแน่นอนที่ได้โปรโมทต้องรีบช็อปก่อนใครนะคะ สวัสดีนะคะทั้งสองท่านด้วย อยากให้ได้พูดถึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศในงานวันนี้นะคะ ที่เรามีสินค้าจากชุมชนมากมายเลยนะมาไว้ในงานนี้ค่ะ เริ่มจากเบกกี้ก่อนเลย
เหรอคะได้ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆคือเดินผ่านแล้วก็เห็นบูธต่างๆคือมันเป็นสินค้าของ เอส ดี จี แล้วแบบว่าที่เป็นของที่เอ่อรักสิ่งแวดล้อมรักโลกแบบว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากับวัยรุ่นวัยรุ่นใหม่ทุกคนใช้ได้อยากให้ทุกคนลองมาใช้นะคะแล้วก็ต้องต้องถือให้เอ่อ congratulation ของสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนสู้มานานมากๆ แล้วก็เราทำได้แล้วนะคะ ใช่ก็ congratulation ค่ะ
กรี๊ดดังๆกรี๊ดมาได้นะคะอ่ามาฟังความรู้สึกในงานครั้งนี้ค่ะ
ก็จริงๆฟรีนรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งมาตลอดระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เรื่องปิ่นภักดิ์ก็ได้เห็นเอ่อ local สินค้าที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นสินค้าที่สามารถเข้ากับยุคสมัยตอนนี้ได้แล้วจริงๆ เพราะว่าเหมือนเขาปรับตามสมัยจริงๆ ให้เข้ากับคนเอ่อยุคเราแล้วก็วัยรุ่นตามเทรนนี่มากขึ้นตามกระแสมากขึ้นใช่รู้สึกว่าเข้าถึงง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยค่ะ แล้วก็เข้าใจง่ายมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสมรสเท่าเทียมรู้สึกว่า ใช่ก็ทุกคนทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่ากันหมดเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนแสดงความเป็นตัวตัวตนของตัวเองแล้วก็ love yourself อยากเป็นอะไรก็สามารถเป็นได้เลยแล้วก็เราสู้กันมาเยอะมากจริงๆในที่สุดก็วันนี้เป็นวันของพวกเราทุกคนแล้วค่ะ
Love yourself, be yourself นะคะ นอกจากนะคะทุกท่านจะได้เห็นเบกกี้แล้วก็น้องฟรีนเนี่ยในซีรีส์แล้วเนี่ยนะคะเราอยากรู้เหลือเกินว่าในชีวิตประจำวันมีวิธีการในการรักสิ่งแวดล้อมรักโลกของเรายังไงบ้าง เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันเบกกี้ค่ะ เริ่มเลย
ของหนูจะพยายามแบบเอ่อ reduce my plastic intake ก็คือทุกเช้าก็จะเอากระบอกน้ำจากบ้านมา ก็จะคอยเติมน้ำหรือว่าเวลาไปซื้อเครื่องดื่มก็จะเอาแบบว่าใส่กระบอกน้ำได้ไหมแล้วก็จะพยายามไม่ใช้พลาสติกเยอะๆค่ะใช่ค่ะ
ลดพลาสติกนะคะเบกเบกกี้กันได้ฟรีน
ของฟินง่ายมากค่ะเวลาที่ไปช้อปปิ้งหรือว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช้ถุงผ้าค่ะง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องไปใช้ถุงพลาสติกเยอะพอดีเมย์มีกระเป๋าใหญ่ๆอันนึงเอาไปแล้วก็แบกทุกอย่างใส่เข้าไปในนี้รู้สึกว่าง่ายแล้วก็จุของได้เยอะด้วยแล้วก็ลดโลกร้อนด้วยค่ะ
อย่าลืมไปทำตามกันนะคะทุกคนเอาละค่ะเดี๋ยวให้นะคะ น้องเบกกี้และน้องฟรีนได้ฝากผลงานกันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากน้องฟรีนก่อนค่ะ
ได้ได้ค่ะก็จริงๆฝากซีรีส์ปิ่นภักดิ์แล้วกันค่ะคือในนั้นจะมีซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเยอะมากๆตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี สุดท้ายเลยก็อยากให้ทั้งคนไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศได้ลองดูว่าแบบว่าประเทศไทยมีของดีอะไรบ้างใช่ในซีรีส์ปิ่นภักดิ์ก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะก็ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะทางช่อง Workpoint นะคะวันที่สี่สิงหาค่ะ
เบกกี้ล่ะคะฝากผลงานดีกว่า
เอ่องั้นเบกกี้ฝากเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันค่ะใช่ Uh, so uh, we're gonna have the series uh, The Loyal Pin coming soon. Um, we want you to look and see what, what we incorporated of the Thai culture that maybe you can also try and learn about, 'cause we also actually learned about it at the same time as well. And see you on the fourth of August on Workpoint T V channel.
เบกกี้พูดภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ถ้าจะไม่ให้น้องเบกกี้นะคะ เชิญชวนนะคะนักช็อปรวมถึงแฟนคลับ ชาวต่างชาติมาช้อปปิ้งในงาน Thailand Local บี ซี Plus ครั้งนี้ไม่ได้นะคะ แฟนคลับฝากช่วยโปรโมทด้วยนะ Becky, could you please uh, encourage all international tourism and shoppers kindly join and shop here with the local S C G products here in the event, please?
Okay, yep. So guys, um, if you happen to come by here, so it'll be from today to the twenty-third, um, twenty-third of June, uh, you can come and try out the different Thai culture, the different things we try to incorporate in the Thai culture. And yeah, um, I think you also learn about, you also learn about the Thai culture as well. So if you have some time, don't forget to try, because there's lots of new healthcare and lots of new different things that I think would really, really, really work for you guys as well. Yeah, thank you.
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เอาละค่ะ